ครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราลองมาคุยกันเรื่องถึงว่าภาวะเลือดจางในสุนัขนะครับซึ่งมันก็จะมีอยู่หลายสาเหตุนะครับจากการที่เสียเลือดจากเช่นโดนรถชนอุบัติเหตุต่างๆนะครับหรือว่าจากโรคภัยไข้เจ็บเช่นของเรื่องของพยาธิในเม็ดเลือดหรือของอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เกิดการทำลายเม็ดเลือดแดงทำให้เม็ดเลือดแดงลดลงก็เกิดภาวะโลหิตจางนะครับหรือว่าไขกระดูกไม่สร้างเป็นต้นนะครับสิ่งแรกที่เราที่เวลาที่สุนัขเลือดจางเนี่ยเราต้องแยกแยะให้ได้ก่อนว่ามันเกิดจากอะไรนะครับแล้วก็เวลาที่การที่สองคือเราต้องคิดเราต้องรู้ให้ได้ว่าเขาสามารถสร้างเลือดได้ไหมนะครับ input output คือ input การสร้างเลือด output การทำลายเลือดเนี่ยมันเท่ากันไหมถ้ามันเท่ากันเลือดอาจจะไม่ขึ้นต่อให้มีการสร้างที่เยอะแต่การทำลายเลือดก็เยอะตามก็มีผลต่อเหมือนกันนะครับ ก็ลองดูสุนัขชื่อชื่อแมกกานะครับเป็นสุนัขพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้นะครับผมก็ มีภาวะเลือดจางเนื่องจากการเป็นพยาธิในเม็ดเลือดแล้วก็รักษามาค่อนข้างนานนะครับแล้วเกิดประมาณว่ามีฝีปะทุตามหลังเกิดขึ้นนะครับเราลองมาดูกันว่าจากผลเลือดเนี่ยมันจะบอกอะไรกับเขาได้บ้างว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขานะครับ นะครับก็วันที่หนึ่งที่เข้ามาคือยี่สิบแปดกันยายนนะครับแมกก้าก็มีแผลที่หลังมา สองสาม วันนะครับเป็นแผลที่ปะทุขึ้นมาเป็นฝีหนองนะครับแล้วก็ขาหลังเนี่ยเขาเดินไม่ได้ตั้งแต่อยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นที่มาเนี่ยเราพบว่าเม็ดเลือดขาวของเขาเนี่ยค่อนข้าง ปกติแต่ว่ามีการอักเสบในส่วนของเม็ดเลือดขาวรวมถึงค่าของเม็ดเลือดแดงนะครับก็คือ อาร์ บี ซี ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสี่ นะครับเราก็คิดดูว่าเอ๊ะเราจะ ต้องให้เลือดเขาไหมหรือว่าต้องทำยังไงกับเขาไหมนะครับนะฮะในเบื้องต้นเนี่ยเราพบว่าเขาเป็นหมาที่รักษาพยาธิในเม็ดเลือดแล้วไม่หายนะฮะซึ่งถ้าเราไปดูจากผลเลือดก็คือค่า other ตัวนี้มันขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นั่นหมายความว่าค่าปกติที่ทางเรารับได้จริงๆคือแค่ ศูนย์จุดสี่ นะครับคือเกินมาถึงประมาณ สามถึงสี่ เท่านะครับแล้วก็ถ้าดูจากประวัติการรักษาของเขาเนี่ยทางหมอก็ให้ยาถูกต้องทั้งหมดนะครับก็คือให้ยาปฏิชีวนะที่รักษาพยาธิในเม็ดเลือดทั้งหมดมาแล้วแต่ทำไมถึงไม่ได้ผลนะครับถ้าเราไปดูในเชิงของในเรื่องของเลือดแดงโดยเฉพาะเลือดจางและภาวะของเลือดจางของเขานะครับ ในส่วนที่เป็นค่าของ เอ็ม ซี วี ตัวนี้สูงกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเขาเป็นลักษณะของเม็ดเลือดแดงที่มีขนาดใหญ่มากผิดปกตินั่นหมายความว่าขาดพวกโฟลิกหรือ บี สิบสอง นี่คือการให้การให้ยาบำรุงเลือดเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าเขาเป็นการภาวะการขาดเลือดแบบไหนต้องการธาตุเหล็กนะครับหรือว่าขาดโฟลิกหรือขาด บี สิบสอง ซึ่งแต่ละค่าเนี่ยทางคุณหมอเขาจะรู้ได้ว่าดูจากผลเลือดได้ว่าจะรักษายังไงนะครับอันต่อมาในส่วนของเม็ดเลือดขาวเขานะครับเราจะพบว่ามีค่าที่เรียกว่าลิมโฟไซต์หรือเป็นทหารของร่างกายเนี่ยเพียงแค่ ศูน จุดสี่หก คูณ สิบ ยกกำลังสามต่อไมโครลิตร ซึ่งมีปริมาณน้อยมาก เราต้องการอย่างต่ำเนี่ยคือที่ สอง ขึ้น เพราะฉะนั้นหมายความว่าสุนัขตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยมีภูมิต้านทานในร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นคือยาปฏิชีวนะกลุ่มเตตราไซคลิน ด็อกซิไซคลินที่ใช้รักษาพยาธิในเลือดของเขาทำไมถึงไม่ได้ผล ก็เกิดจากการที่เขามีทหารในร่างกายน้อย เพราะว่ายากลุ่มนี้จะเข้าไปแค่จับเฉยๆ แล้วก็ให้ทางพวกภูมิคุ้มกันของร่างกายเป็นตัวเข้าไปฆ่างั้นการที่สุนัขมีภูมิน้อย ก็ทำให้การใช้ยาตัวนี้และได้ผลน้อยลงนะครับ คราวนี้แพลนของเขาตัวนี้เราก็คือคิดว่าเราจะเพิ่มยาฆ่าเชื้ออีกตัวหนึ่งที่เข้าไป add เสริมเพื่อที่ทำให้การฆ่าเชื้อดีขึ้น นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะให้พวกฮอร์โมนในการกระตุ้นให้ เพราะเราคิดว่าลักษณะแบบนี้เราเชื่อว่าฮอร์โมนน่าจะเอาเขาอยู่และน่าจะเอาเขาทันนะครับร่วมกับการให้ยาบำรุง ก็ก่อนหน้านี้ก็ได้ข่าวว่ากินข้าวน้อย แต่ปัจจุบันก็กินข้าวได้ปกตินะครับ ก็ดีขึ้น รวมถึงค่าเลือดนะครับ หลังจากที่ฉีดฮอร์โมนไปสองวัน เราลองดูก่อนปกติแล้วก็ไม่รีบตรวจเร็วขนาดนี้ครับ แต่ว่าเราจะดูว่าค่าเลือดมันดีขึ้นแค่ไหนนะครับ หลังจากฉีดฮอร์โมนไปได้ประมาณสองวันนะครับ คือวันที่สามสิบนะครับ จากยี่สิบแปดเป็นสามสิบ ค่าตัวเม็ดเลือดแดงตัวอ่อนคือ reticulocyte นะครับ จาก ศูนย์จุดแปด เพิ่มขึ้นเป็น ห้าจุดแปด พอเราคำนวณย้อนกลับเราพบว่ามันได้ สองจุดหนึ่ง ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ดี และเราพบว่าในส่วนของค่าของ other ตัวนี้ที่บ่งบอกถึงพยาธิในเม็ดเลือดเนี่ย จากที่เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ลดลงเหลือ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ หรือเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ ศูนย์จุดหก คราวที่แล้วมันจะเป็น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ คือลดลงไปครึ่งหนึ่ง นั่นแสดงว่าการที่เราเพิ่มยาปฏิชีวนะอีกตัวหนึ่งเข้าไปเสริมเนี่ยนะครับ ทำให้เขาเนี่ยดีขึ้น เม็ดเลือดแดงดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้นนะครับ การสร้างเลือดดีขึ้นนะครับ แต่ก็ยังพบว่าในส่วนของภูมิคุ้มกันของเขาเนี่ยค่อนข้างยังมีน้อยอยู่นะครับ ผ่านไปนะครับอีก สองสาม วันถัดมานะครับ ก็คือวันนี้วันที่สามนะครับผม จะพบว่าในส่วนของเม็ดเลือดแดงเนี่ยขึ้นมาเยอะเลยนะครับ จากที่ หนึ่งจุดหก นะครับ เป็น หนึ่งจุดเจ็ดสอง วันนี้ขึ้นเป็น สองจุดสี่เจ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงค่า reticulocyte ก็เพิ่มเป็น สิบจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมาก เพราะค่าปกติคือ ศูนย์ถึงหนึ่งจุดห้า ในส่วนของพยาธิในเม็ดเลือดนี่เราคุมอยู่แล้วก็คือลดลงเหลือแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้แล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในภาวะการสร้างเลือด แต่สิ่งหนึ่งที่ยังน่าคิดก็คือว่าการที่ภูมิคุ้มกันของเขาต่ำเนี่ยจะต้องให้พวกยาเสริมภูมิเข้าไปช่วยนะครับ แล้วก็ดูว่าผลการรักษาเป็นยังไง อย่างตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ค่า เอ็ม ซี วี เอ็ม ซี เอช ของเขานี่จะค่อนข้างสูง ปกติ เอ็ม ซี วี เนี่ยถ้าต่ำกว่า หกสิบ นั่นคือหมายความว่าคุณขาดธาตุเหล็กนะครับ หรือเม็ดเลือดแดงมีขนาดที่เล็กผิดปกติ แต่ถ้า เอ็ม ซี วี ตัวนี้สูงกว่า เจ็ดสิบเจ็ด นั่นหมายความว่าคุณขาดโฟลิกหรือ บี สิบสอง หรือเม็ดเลือดแดงมีขนาดใหญ่ผิดปกตินะครับ นี่คือวิธีการแยกด้วย อันต่อมาเราจะมีการคำนวณเกิดขึ้น ก็คือการเอาค่าในส่วนของ hematocrit ตัวนี้นะครับ หารค่ากลางคือ สี่สิบห้า และคูณเปอร์เซ็นต์ reti ต้องได้มากกว่า สองจุดห้า นั่นถึงว่าจะเป็นค่าที่ดีแล้วก็เลือดขึ้น อย่างตัวนี้คำนวณออกมาได้ที่ หกจุดศูนย์หนึ่ง ก็คือเกิน สองจุดห้า นั่นแสดงว่าเลือดขึ้นชัวร์ แล้วก็ ไม่ต้องถ่ายเลือดนะครับรวมทั้งเกล็ดเลือดนะครับก่อนที่วันที่มาหาเราวันแรกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ค่อนข้างต่ำมาก พอผ่านไปนะครับอีกสองวันขึ้นมาเป็น สามหมื่นหนึ่งพัน ณวันนี้ขึ้นเป็น เก้าหมื่นหนึ่งพัน แล้วนะครับก็เรียกว่าเกือบใกล้ปกติแล้วเพราะเราเกินแสนหนึ่งก็ใช้ได้ เกล็ดเลือดนี่เวลาที่เรารักษานะครับปกติแล้วก็ สองสาม วันมันก็จะดีขึ้นถ้าเรารักษาถูกทางนะครับเพราะว่าเกล็ดเลือดเนี่ยมันใช้เวลาสร้างจริงแค่ สองสาม วันขอแค่ว่าเรารู้ทางของมันว่ามันต้องการอะไรร่างกายต้องการอะไรนะครับ สิ่งที่อยากจะให้สังเกตในของวันนี้นะครับก็คือว่าในเรื่องของเลือดจางในสุนัขเนี่ยมันมีสาเหตุของมันนะครับซึ่งปัจจุบันจะเกิดจากเรื่องของพยาธิในเม็ดเลือดนะครับคราวนี้คือถ้าหรือถ้าเป็นโรคอะไรนานๆอย่างเช่นเคสของหมูน้อยเนี่ยภาษาหมอเขาเรียกว่า anemia in chronic disease คือเลือดจางที่เกิดจากภาวะความเป็นเรื้อรังนะครับไม่ว่าสุนัขจะเป็นโรคอะไรต่างๆที่เป็นมานานมากเป็นเกินสัปดาห์นึงขึ้นไปเนี่ยมันมีภาวะที่ร่างกายหลั่งสารตัวหนึ่งขึ้นมาที่เรียกว่า ไอ แอล หก ซึ่ง ไอ แอล หก ตัวนี้จะยับยั้งพวกเฮปซิดินของในตับที่มีตัวหน้าที่ควบคุมในเรื่องของการนำธาตุเหล็กกลับมาใช้ใหม่เพราะฉะนั้นคือหมาอย่างของหมูน้อยเนี่ยเขาไม่ขาดธาตุเหล็กแต่ว่าร่างกายเนี่ยขาดฮอร์โมนที่จะไปดึงเอาธาตุเหล็กออกมาใช้ได้นะครับนี่คือจุดหนึ่งในการที่ใช้ฮอร์โมนช่วยในการรักษาเรื่องโรคเลือดหรืออย่างเคสของแมกกานะครับที่มีภาวะเลือดจางจากของตรงนี้เนี่ยการที่ใช้ฮอร์โมนดึงการที่ทำด้วยวิถีทางต่างๆเนี่ยแล้วเราดูจากค่าเลือดเขาก่อนว่าร่างกายเขาต้องการอะไรอย่างแมกกาเขาต้องการโฟลิกกับ บี สิบสอง เราก็ให้ยาบำรุงเลือดที่มีโฟลิกกับ บี สิบสอง โดยที่เราไม่ได้เน้นธาตุเหล็กนะครับเพราะฉะนั้นคือเพราะว่าเขาไม่ได้ขาดธาตุเหล็กมันก็สามารถที่จะช่วยทำให้ร่างกายเขาเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วขึ้นแล้วก็หายได้ดีกว่างั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับคือการพาสุนัขไปตรวจเลือดให้ชัดเจนนะครับแล้วก็มีภาวะอะไรก็รีบรักษาซะนะครับผม ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ